สวัสดีครับ วันนี้เป็นการ สาธิตการใช้ ระบบโทรศัพท์มือถือระบบ Android นะครับ ในการควบคุมไฟ Backup Light เรืองแสงในโคมไฟรถยนต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่แอปครับ จากนั้นกดเปิดครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เลือกสี นะครับ เลือกสีตามใจชอบนะครับ ฟังก์ชันที่2นะครับ เป็นฟังก์ชัน strobe นะครับ อันนี้จะเป็น strobe 7สีสามารถปรับช้าเร็วได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ จะเป็น strobe ทีละสีนะครับ ปรับเร็วสูงสุดนะครับ นะจะกระพริบนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันเปลี่ยนนะครับ เขียวนะครับ น้ำเงิน เหลือง ฟ้า ม่วง ขาวนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็น smooth 3สีครับ2สีครับ น้ำเงิน น้ำเงินแดงครับ ไปเรื่อยๆครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นน้ำเงินเขียวครับ ต่อไปเป็น strobe นะครับ อันนี้เป็น strobe เป็นแฟลชแล้วนะฮะ อันนี้ strobe 7สีนะครับ กระพริบ7สี ก็สามารถกระพริบได้ทีละสีนะครับ ต่อไปครับ แดงครับ เขียวครับ น้ำเงิน เหลือง ฟ้า ม่วง ขาว นะครับ ต่อไปเป็น เปลี่ยน7สีนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ที่เด็ดก็คือ เป็นฟังก์ชัน music นะครับ เราสามารถเลือกเพลงนะครับ ให้เต้นตามจังหวะเพลงได้ นะครับ
ขอโทษครับ ตัวเอง เธออะ สวัสดีครับ ไม่เงินทองชื่อเสียงหรือเกียรติยศถ้าขาดสาวที่ถูกสเปคก็เหมือนน้ำตาที่ขาดหมดเอาเป็นว่าเธอโดนใจจังๆถ้าไม่รังเกียจก็อยากจะเชิญเธอมาช่วยใช้ตังค์จะพาเธอไปช้อปปิ้งพาไปนั่งรถซิ่งและให้เธอเรียกว่าป๊าป๊าถ้าเรา